พี่เอกจะทำให้สวิตช์ตัวเนี้ยแล้วก็ตัวปลั๊กไฟเนี่ยมันสามารถสั่งงานได้ในแอปพลิเคชันมือถือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เคยไหมครับหลาย ๆ ท่านเนี่ยที่เวลาจะออกจากบ้านแล้วออกมาทำธุระเนี่ยแล้วเกิดนึกขึ้นไม่ได้ว่าเอ๊ะเราลืมปิดสวิตช์ไฟหรือเปล่าเราลืมถอดกาน้ำร้อนไหมเราลืมปิดแอร์หรือเปล่าวันนี้พี่เอกพามาดูว่าในการออกแบบเนี่ยเรามีระบบไหนที่มาช่วยให้แก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ได้นะครับก็พี่เอกก็นึกถึงระบบ IoT ขึ้นมาก็คือ Internet of Things นะครับเป็นระบบ ส่วนหนึ่งที่จะทำให้หลาย ๆ อย่างในบ้านเนี่ยรู้จักกับระบบอินเทอร์เน็ตแล้วเราไป control ใน โทรศัพท์มือถือได้เลยในแอปพลิเคชันได้เลยพี่เอกจะพามารู้จักกับตัว Smart Plug แล้วก็ Smart Switch ก่อนก็เป็นระบบพื้นฐานเลยตัวนี้สามารถจะหาซื้อมาเปลี่ยนเองก็ได้นะครับถ้ามีความรู้หรือให้พี่ช่างมาเปลี่ยนก็ราคาหลักร้อยแล้วตัวปลั๊กเองก็ถูกมากนะครับพี่เอกจะทำให้ตรงเนี้ย นะครับสวิตช์ตัวเนี้ยแล้วก็ตัวปลั๊กไฟเนี่ยมันสามารถสั่งงานได้ในแอปพลิเคชันมือถือนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตรงนี้พี่เอกทำเป็นชุด kit ง่ายๆเนาะนะครับตัวกล่องที่เป็นกล่อง Smart Touch ตัวที่เป็น touch screen สำหรับตัวปลั๊กนะครับแล้วก็ตัว นะครับตัวสวิตช์ต่างๆอันนี้มาดูหน้าตาเป็นแบบนี้เลยก็มีทั้งสีขาวสีดำนะครับก็สวยงามเนาะเป็นระบบเป็นสวิตช์เปิดปิดเนี่ย เป็น touch screen หมดแล้วนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับตัวปลั๊กนี่ก็เป็นระบบ touch screen อ่า ทีนี้เรามาลองดูกันว่า ถ้าพี่เอกไม่ อ่ะไม่ไปไม่ touch screen ก็ไม่ติดเนาะพี่เอกเสียบปลั๊กอะแล้วเกิด touch ปุ๊บ อ่าติด นะครับตัวนี้แม้กระทั่งตัวปลั๊กปกติเนาะเราไม่ได้มีตัวสวิตช์เปิดปิดก็ต้องซื้อแยกมาที่เป็นระบบ สวิตช์เปิดปิดซึ่งก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับวันนี้พี่เอกเลยคิดว่าอ่ะถ้าเราจะทำเป็นระบบ smart home ขึ้นมาเนี่ยวิธีการง่ายๆเลยครับเราเปลี่ยนหน้ากากนะครับเปลี่ยนหน้ากากของตัวนี้นะครับเท่านั้นเองนะครับเพราะทุกอย่างใช้เหมือนเดิมสายไฟเส้นเดิมเลยนะครับตำแหน่งติดตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่หน้ากากเพราะตัวหน้ากากเองเนี่ยเขาจะมีระบบที่สามารถจะเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ โหลดเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้าแอปพลิเคชันมือถือเราแต่ตัวที่ต้องเพิ่มเติมคือตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้ถ้าเราไม่มีตัว gateway ตัวนี้นะครับก็คือมี gateway หนึ่งตัวนะครับ gateway ตัวนี้เขาจะเป็นตัวศูนย์รวมเลยคุณใช้ gateway ตัวนี้ให้เขาหาพอเวลาเรา เปิดไฟปุ๊บเขาจะหาเจอนะครับพอหาเจอเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็เข้าระบบอินเทอร์เน็ตได้เลยเดี๋ยวพี่เอกให้ดูทีนะครับว่าระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยหน้าตาของ ตัวแอปพลิเคชันเป็นยังไงนะครับผมทีนี้เรามาดูหน้าตาของแอปพลิเคชันกันบ้างครับตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเอาไว้รวบรวม smart ปลั๊ก smart switch ต่างๆ แล้วก็ระบบต่างๆที่เป็นระบบ IoT ของบ้านเลยนะครับเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีตัวที่พี่เอกตั้งชื่อไว้ว่าเป็นปลั๊กนะครับแล้วก็เป็นสวิตช์นะครับพอเข้าไปในตัวสวิตช์และปลั๊กเนี่ยตัวสวิตช์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะแยกเลยว่าเราสามารถจะเปิดปิดสวิตช์ได้ นะครับก็คือเรามีสามสวิตช์นะครับก็เปิดปิดทั้งสามสวิตช์ได้เลยไม่ว่าจะมีกี่ช่องคือตั้งได้ละเอียดยิบเลยตัวปลั๊กก็เหมือนกันนะครับถ้าเราเสียบ ของใช้ทิ้งไว้ปุ๊บเราเปิดเราปิดปุ๊บเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าเราจะเสียบอะไรทิ้งไว้แล้วก็มันจะกินไฟฉะนั้นถ้าคุณอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้นะครับคุณต่ออินเทอร์เน็ตได้คุณก็สามารถสั่งงานในบ้านคุณได้อันนี้ว่านับว่าเป็นข้อดีของระบบนี้เลยนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับแล้วตอนนี้ถูกมากๆเลยนะครับหน้ากากแต่ละตัวเนี่ยราคาประมาณสักหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับการเปลี่ยนก็หลักร้อยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยเพราะว่าทุกบ้านมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วโทรศัพท์ท่านก็มีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับเคล็ดลับสร้างบ้านครับอีกแบบมาสวยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม